ใบเขียวเข้ม นะฮะ รากเดินดีดินร่วนซุยหญ้าไม่เหลืออีกต่อไปสวัสดีครับทุกคนพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับผมวันนี้พาทุกคนมาดูขนุนนะครับ ที่คลุมด้วย เนี่ย ผ้าล่มเก่าๆนะครับนะครับ เป็นวัสดุผ้าล่มนะเราคลุมโคนแล้วก็เหลือเหลือดูในตามคลิปเก่าได้ครับจะเหลือประมาณสักคลืบหนึ่งให้เขาได้มีนะนะครับ อากาศหายใจนะครับแต่ว่ามันไม่เป็นผลนะครับไม่เป็นผลไม่มีผลเสียอะไรทั้งสิ้นวันนี้ผมมาแชร์ผลดีให้กับทุกคนนะครับหลังจากที่เราทำช่วงแล้งที่ผ่านมาเพื่อลดต้นทุนในการรักษาความชื้นลดต้นทุนในการให้น้ำลดต้นทุนให้ต้นมันไม่โทรมครับสุดท้ายก็ได้ผลเป็นอย่างมากก็เลยมาแชร์และอัปเดตให้ดูแล้วมาเปิดโคนให้ดูทุกคนดูครับนี่ครับ ทำแล้งที่แล้วทำแล้งที่ผ่านมานะครับหญ้าคาที่อยู่ใต้โคนนี้ครับ ไม่เหลืออีกต่อไปครับนอนเรียบราบเลยครับสุดท้ายนะครับสุดท้าย หญ้าเหล่านี้นะครับกลายเป็นวัตถุอินทรีย์ที่ย่อยสลายลงไปที่ดินนะครับทำให้ดินร่วนซุยนะครับรากพืชคือรากขนุนนะครับออกมาหากินกันอย่างมากมายนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูรากนี้ครับนะ นี่ครับ ราก เดี๋ยวจะถ่ายเห็นครับผม นี่ฮะ ใบขนุนหนึ่งใบครับรากขึ้นมากินแน่นเลยครับผมวัตถุอินทรีย์นะฮะ นี่ฮะ ก็คือว่าได้ประโยชน์เกินคาดสุดท้ายการที่เราคลุมหญ้าลงไปที่มีหญ้าคาหนาแน่นคลุมด้วยผ้าใบนะสุดท้าย พอหญ้าคามันลงมันก็เป็นวัตถุอินทรีย์ที่ทำให้ดินดีดินฟูครับและการคลุมผ้าใบนี่มันสังเกตว่าดินมันฟูขึ้นเยอะจากเมื่อก่อนดินก่อนที่เราจะคลุมเนี่ยเป็นที่แห้งกร้านนะครับที่แห้งกร้านเป็นหญ้าคาขึ้นพอเราคลุมดินทำให้ดินมันฟูครับเหมือนว่าไส้เดือนมารวมอยู่นะครับแต่ทุกคนก็ค้านว่าอาจจะมีมดนะไม่เป็นไรไม่ส่งผลมดผมมาเปิดดูแล้วมันไม่ไม่ส่งผลแต่ทำให้ดินฟูครับดินฟูแล้วรากรากเดินเต็มเลยครับก็มาแชร์นะครับวัตถุอินทรีย์ที่ย่อยลงไปก็มี เป็นเป็นพวกหญ้าหญ้าคานะครับพอมันพอมันลงไปแล้วมันก็ทำให้ดินมันดีครับดินดีมากเลยทุกคนนี่ฮะ เหมือนเราเราไม่ต้องแทบไม่ต้องใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะทุกคนทำแบบนี้นะฮะ นี่ครับวัตถุอินทรีย์ที่ย่อยลงไปครับวัตถุอินทรีย์ที่ย่อยลงไปครับเป็น เป็นอาหารพืชชั้นดีครับผม ก็ทำให้ดินดีดินฟูกันแต่วันนี้เราเข้าหน้าฝนฝนจะเริ่มชุกครับเราก็จะมาเปิดดูให้ทุกคนเห็นว่าเออมันเป็นอย่างไรบ้างนะครับเป็นยังไงก็กำจัดหญ้าได้ดีที่สุดดีเลยครับกับขนุนทำได้นะทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอะไรเอาไปเป็นแนวทางไปปรับปรุงแก้ไขกันดูนะครับว่าไปปรับปรุง ปรับปรุงใช้กันดูว่าทุกคนมีอะไรคุมได้ก็ลองแล้งหน้าก็ลองทำดูครับ แล้วขนุนดูครับไม่มีอาการใดๆทั้งสิ้นมีแต่ที่ว่าจะเพิ่มผลิตขึ้นนะครับ ใบเขียวเข้มนะครับ แต่ต้นนี้พอมีผลกระทบจากลมพายุนะครับ ต้นมันเอียงนะครับรากคดต้นงอนะครับ นี่ครับเราใช้ผ้าใบร่มทำนะครับ ก็มามาแชร์ให้ทุกคนรู้ว่า คลุมโคนได้ประโยชน์มากกว่าคิดหน้า เมื่อหญ้าเรากำจัดเราคุมแล้วเราได้รักษาความชื้นหน้าดินช่วงแล้งกำจัดหญ้าไปในตัว แล้วสุดท้ายเรามาเปิดวันนี้เราผลประโยชน์ที่ได้คือหญ้าลงไปเพิ่มวัตถุอินทรีย์เพิ่มวัตถุ เพิ่มวัตถุอินทรีย์หน้าดินทำให้ดินเลื่อนซุยไส้เดือนมาอาศัยอยู่ดินฟูขึ้นมาเยอะรากละต้นไม้โตไวแข็งแรงนะครับก็มาอัปเดตให้ทุกคนดูนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาภูพาลุยในช่อง YouTube ด้วยนะครับไร่ภูน้อยครับเป็นแนวทางครับเป็นแนวทางมาแชร์ อันนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วผมว่าถ้ามันเกิดมันความจริงมันต้องค้างปีแต่ว่าปีผมก็จะเปิดเพื่อว่า จะปล่อยให้หญ้ามันเข้าขึ้นเข้าไปเสมอแล้ว เสมอโคนเลย เพื่อว่าเราเอาหญ้าคามันไปได้แล้วเราจะให้หญ้าเข้าไป รักษาคราวนี้จะให้หญ้าคุมแทนและหน้าฝนเราจะให้หญ้าคุมแทนหน้าแล้งเราใช้ผ้าใบคุมนะครับก็ เป็นการดีมากๆเลยครับผมถ้าจะคุมข้ามปีก็ได้สองปีก็ได้สามปีก็ได้คุมได้ครับ นะแต่ว่าเราก็ลองปรับเปลี่ยนเราเคยลองเรามาปรับเปลี่ยนดูว่ามันจะ เป็นผลยังไงครับเวลาต้นมันใหญ่เราต้องการให้อาหารด้วยนะครับทางทางโคน ก็ใบทรงพุ่มเนี่ยสวยงาม มันก็ไม่ได้สวยเราต้นมันขี้เหร่ครับแต่ว่ามันโดนลมพายุมานะครับก็มาแชร์ดูว่าหลังจากที่คลุมโคนก็นี่ครับ ดินฟู วัตถุอินทรีย์เพียบ หญ้าไม่เหลือ รากเดินดี ต้นงาม ประโยชน์มากมายครับผมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตาภูพาลุยช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยด้วยนะครับ คลุมโคนต้นขนุนนะครับ